อิทา อันนี้คือสุมนา อันนี้ อิทากับปิงคลาก็จะขนานกันขึ้นมา ขนานกันมา จนถึงไหล่ผมด้านหน้านะคะ อันนี้สุมนาก็ จะบริเวณกำด้น กำด้นก็คือตรงบริเวณหางเต่า นะกำด้นนี่ก็ขึ้นมาตรงกลาง ขึ้นมาถึงไหล่ผมด้านหน้าเหมือนกัน นะคะ แล้วก็บริเวณหลังหูนี่อันนี้ใบหูด้านบนตรงนี้ หลังหูก็จะเป็นแนวที่มา ชนกันอย่างนี้ นะ แล้วก็เหนือหู แนวเหนือหูก็คือเหนือใบหูขึ้นมา เหนือใบหูขึ้นมา มันก็จะมีตัดกับสามเส้นนี้ ถ้าตัดกับเส้นกลางเขาจะเรียกว่าจุดจอมประสาท นะเป็นกระหม่อมกระหม่อมของเด็กที่เวลาคลอดออกมาใหม่ๆ แล้วมันจะตุ๊บตุ๊บตุ๊บอันนี้คือจุดกระหม่อมจุดกลางกระหม่อมหรือจุดจอมประสาท
จุดกลางกระหม่อมหรือกระ
จอมประสาท
จอมประสาทหรือกระป๋อง จอมประสาท
หลังจากที่เราเปลี่ยนท่าเนาะเปลี่ยนท่า ลูกค้าของเรานอนคว่ำก่อนที่จะให้ลุกขึ้นเราให้นอนหงาย แล้วเราก็ทำท่าเหมือนที่พวกเราสลับกันทำตะกี้ เราจะนวดหลังเขานะคะ นวดหลังเขาถ้านวดหลังข้างซ้ายนะคะ เราเอามือจับบ่าซ้าย นะคะ มือขวากดบริเวณแนว ของอิทาขึ้นไป
มือข้างซ้ายต้องดึงลงมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเราต้องการให้แรงต่อการกดเพิ่มขึ้นเราดึงเข้ามา แต่ถ้าเราคิดว่ามือเรานะคะ นิ้วเราแรงพอเราก็กดเฉยๆ กดเฉยๆก็คือมือเราก็แค่พยุงไหล่เฉยๆ อันนี้แรงมันจะต่างกันไหม กับอันนี้กับอย่างนี้
ครับเยอะกว่ากัน
ต่างกันใช่ไหม เออ กดไล่ขึ้นไปนะ ถ้าคนไหนที่นิ้วตัวเอง ไม่แข็งแรง คุณครูจะบอกเทคนิค โทษนะ ว่าไม่งั้นเรายากเก่งสิเปลี่ยนสีแล้วมันสีบ่ออก ชึบ สบายไหมครับ
ดีครับ
มันจะนิ่ม ถ้าอย่างนี้ เพราะว่าเข่ามีพื้นที่เยอะ พื้นที่เยอะมันจะคล้ายๆ ความรู้สึกจะคล้ายอุ้งมือ นะคะ จะไม่เหมือนนิ้ว ถ้านิ้วจะแหลมลึก คือคุณครูเปลี่ยนเข่านี่เพราะว่าไม่อยากให้อันนี้มันเปลี่ยนเฉยๆ แต่มันก็จะได้ระดับหนึ่งนะ พอไอ้ที่อยู่สูงๆมาก็คือ เราจะต้องดึงให้เขาลงมาต่ำแล้วเขาก็จะเสียหลักเขาจะไม่สบายเท่าไหร่
อืม
พอสูงๆขึ้นมาเราอาจจะอย่างนี้ ถ้านิ้วไม่มีแรงนะ ทำอย่างนี้เขาก็จะรู้สึกสุขสบายระดับหนึ่ง แล้วนะคะ อีกอันนึงก็คือทำในเรื่องสะบัก สะบัก สะบัก มันเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมขอบสะบัก พอ เราจะนวดสะบักนี่ก็คือให้เราเอานิ้ววางแล้วเราดันเข้ามาหาสันหลังนะ
อืม
นี่ สบายไหมครับ
สบายไหมครับ ไม่สบายเลย
อืม
เอ้ยเดี๋ยว เสร็จแล้วเราก็มานวดฝั่งนี้นะ นวดหลังถ้าเราต้องการส่งเลือดลมขึ้นไปยัง คอยังศีรษะสมองให้เรานวดขึ้นนะคะ
อืม ก็ให้นวดขึ้นนะพี่
ถ้านวดลงก็คือมันเหมือนไล่เลือดลมลงมาข้างล่าง
อืม สะบักเออ
จริงไหมตรงนี้ผมก็ต้องมาอย่างนี้ด้วย
อืม
เสร็จแล้วเอามือลง เราจะมีแนว บาหนึ่งบาสองบาหนึ่งบาสอง นะคะอันนี้แนว เกลียวคอ อันนี้แนวข้างคอ หนึ่งนะคะหนึ่งแล้วก็กด ไปตามแนวโค้งของกล้ามเนื้อแต่ไม่ให้ล้ำมาข้างหน้านะ ไม่ให้ล้ำมาตรงนี้ ใช่ เราอยาก ลงน้ำหนักเพิ่มเราก็จะย่อเข่า เราจะถึงแค่ตรงนี้นะ แล้วก็พอแนวขึ้นไปด้านบนเราจะคุกเข่าลงมา คุกเข่าลงมาแล้วเราก็เอามือจับตรงบ่า แล้วก็กดขึ้นไปหรืออีกวิธีหนึ่งเราก็จับตรงหน้าผากเขานะคะแล้วเราก็จะกด ขึ้นไป สบายไหมครับ เราดูตามเส้นเขานะคะถ้าเส้นตึงเราก็อาจจะกดนวดได้นะคะ เพิ่มจำนวนรอบได้ตามแนวการตึงของผู้รับบริการของเรา แนวที่สองนะคะแนวที่สองจะเป็นแนวเหนือสะบักนะแนวเหนือสะบักด้านบน กด มาจนถึงข้างกระดูกสันหลังพอถึงข้างกระดูกสันหลังนะคะเราก็ นั่งลงกดแนวชิดกระดูกสันหลัง เจ็บนิ้วกันแล้วยัง
เจ็บแล้วครับ
ตอบแบบไม่ต้องคิดใช่ไหม
อาจารย์ถามเปลี่ยนไปเมื่อกี้
ตัวเองมาทางนี้ มันเมื่อยแล้ว โทรศัพท์มันตัวเองมาทางนี้ก็ได้
อ๋อ
เอาเลย
โอ้เขามาฟังแบบนี้ ฟังข้างหน้าเลย
ช่วงแรกๆก็คือ เราใช้นิ้วเพื่อให้เห็นแนวเส้นเนาะ ต่อไปเราค่อย เวลาเราไปใช้งานเราก็ประยุกต์
ได้มั่งได้มั่ง
คุณครูไม่ค่อยอยากแนะนำให้ใช้ไม้กด การใช้ไม้กดไม้เขาไม่มีประสาทและความรู้สึก กดแล้วเกิดบาดเจ็บแล้วก็ระบมได้ง่ายนะคะ
การลงน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่ค่ะเราจะควบคุมยากนิดนึง คันว่าลูกค้าบอกว่าเอาแห้งๆกับซิเนกไป เนกไปแห้งหลายเขาก็ระบมเลยค่ะ การเรียนแรกสุดนี่เราต้องเรียนตามตำรา พอเรียนตามตำราแล้วพอเวลาถึงตอนที่เราไปใช้งานเราค่อยประยุกต์ นะคะ จะมี5จุดเนาะ
สัมภาษณ์ดาราซุปเปอร์สตาร์
ซุปเปอร์สตาร์
ใช่ค่ะ เหมือนเลยอ่ะ อันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะเปิดตัวแฟนใหม่
ในทางบนแบบนี้นะครับแรกมันปูสา
ปูสา
เสร็จแล้วเราก็จะมา กดนวดนะคะ แนวของอิทาปิงคลาลงน้ำหนักที่นิ้วโป้งนะ4นิ้วนะประคองเฉยๆนะคะ
แค่นิ้วโป้ง
แต่นวดท่านี้ถ้าเราได้นอนนวดให้เขาเขาจะสบาย
ให้เขานอนคว่ำใช่ไหมคะ
เหมือนที่เรานอนหนุนตักเขาใช่ไหมคะอาจารย์ที่เขานวดให้เราอ่ะเหมือนเรานอนหงายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เรานอนใช่ เรานอนหงายแล้วก็คนนวดอยู่ด้านบน
มีหมอน
สบายไหมครับ
สบาย
มันชินแล้ว
อาจารย์ท่านแบบนี้นอนคว่ำนวดได้ไหมครับอาจารย์
นอนหงายจะดีกว่าลูก ถ้าเผื่อบ่าให้นอนตะแคงนอนตะแคงนวด จะสบายแล้วก็หลังจากนั้นมานอนหงายแล้วนวดศีรษะ เพราะถ้านอนคว่ำเราจะนวดมาตรงบริเวณกระหม่อมกับตรงนี้นวดยากนอนหงายจะนวดง่ายกว่า
กลัวพลาดไหมกลัวพลาดนะ
เพราะว่ามันจะมีแนว5แนวที่ให้นวดศีรษะ
กระหม่อมจอดไปครับ
เสร็จแล้วก็มานวด ด้านหลังนะคะ ด้านหลังหู เราก็ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ ขยับมาแล้วก็มาชนกัน ตรงเนื้อหูเหมือนกันนะคะ
ชนข้างบน
ค่ะมาชนด้านบน ชนตรงจุดจอมประสาท หรือจุดกลางกระหม่อม
จุดกระป๋อม
เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะมานวดตรงหน้านี้ได้คุณครูไม่อยากนวดเพราะว่าตอนนี้นิ้วหน้าเขาจะเขียวนะ
ได้ค่ะนวดเลยค่ะอาจารย์
เอาแต่
นวดเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมล้างเองก็ได้ครับ
อาจารย์
ได้ครับ
นวดเลยครับอาจารย์
นี่เวลานวดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เขียวเลย
เริ่มออกแล้วเนี่ย
เขียว
เขียวเนี่ยเริ่มออกแล้ว
เป็นอย่างนะครับ
นวดเสร็จก็ไม่ต้องล้างนะกลับบ้านแบบนี้เลย
ของขลังค่ะอาจารย์
อ๋อ เขาทำให้
คนที่ปวดตาตาผ้ามัวเราก็จะยกขึ้นอย่างนี้
เพ่น ไม่
แล้วก็มาคลึงตรงขมับ คลึงตรงขมับเสร็จแล้วก็มานวดตรงบริเวณใต้ตา
เหมือนเข้าคลินิกความงามเลยนวดหน้า
หลายหมอง
ใต้โหนกแก้ม แล้วก็ตรงบริเวณ
คันสีใส่ท่าแบบ
เหนือ
บ่เหมือน
เหนือปากใต้จมูก แล้วก็ใต้ปาก
เออสำคัญแล้วก็ทหารพลาดเลย
อะไรที่ แม่ข่าว
โอ้บาปน้อง ความตกใจแย่แล้วกันนะ
ฟาร์มทำไมหล่อจัง บอกฉันกำลังนึกท่าสุดท้ายนี่ตบนะ
หาว่า
เอานวดหน้ามีตบนะคะอาจารย์
จ้าอย่างเงี้ย
เอาไปซักคิวที่สองมาก
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
ตบเบาๆถ้านวดหน้า
ลงครีมได้ด้วยไหมคะอาจารย์
อะไรนะ
อย่างนี้ลงครีมได้ด้วยไหมคะ
เราต้องไปล้างมือดีๆเด้อบอกไว้ก่อน เราก็ทำอีกคอร์สหนึ่งสิ
เออใช่จะได้ตังค์เพิ่ม
เออ เราจะมาทำให้มันครบชุดทุกอย่างนี่คอร์สนี้ต้องราคาแพง
เดิมไม่ได้นะคะอาจารย์นะ
เสร็จแล้วเนาะเราก็มานวดตรงบริเวณบ่าเขา แล้วก็ลงมาตามแขน ถ้าเราอยู่ด้านหน้าใช่ไหมล่ะ ตามแขน เสร็จแล้วเราก็มานวดตรงเนี้ยเสร็จแล้วเราก็เอามือเข้าประกบกัน เสร็จแล้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ